ฝีมือยาย ป่นอีกแล้วครับท่าน ป่นปลานิล แซ่บๆ เบย เบย ใส่หอมป้อมบานๆ แซ่บๆ
ล้างไปกินบ่
ล้างกินก็ได้แม่ หอมป้อม หอมป้อมแซ่บๆ ยายล้างหอมป้อม หอมป้อมแซ่บๆ ใกล้เข้าฤดูกาลผักแล้ว
แม่น
ผักกะสิแซ่บ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ผักกินกับ
ใช่ ผักต้ม ผักลวก ญี่ปุ่น
ยายนำเสนอผักลวก เชฟอ่อน ตาติ่งโหน่งขนาดที่ยาย แซ่บขนาด
แซ่บเนาะ
แซ่บ เชฟอ่อน ต้มเองผู้ใดเพิ่น ปลาร้าเชฟอ่อน
สองขวด
อย่างแซ่บ ตาติ่งโหน่งเป็นตาใน
ตาตีโหน่ง โหน่งเต๊ะตีโหน่ง
ผักกินกับ ผักกินกับป่น เด้อ ยาย เนี่ย เด้อ ดูแล้วเนาะ ดู ดู ป่นปลายังนี่แม่
ป่นปลานิล
เฮ้ย
แซ่บนะป่นปลานิล
สุดยอดแล้วเนาะ อ๋อ เพิ่มความตาติ่งโหน่งไป
แซ่บอีหลี สิเข้มเลย
สิเข้มจักหน่อยดิแม่
แม่น
ตาติ่งโหน่งเกินไป กองอย่างดี
ใส่
ซิมมันก่อน ป๊าด กิน สุดยอดเลย
สุดนัวเลย
โอ้ย สุดนัว เบ้ย พุ่นน่ะ ผักลวก ผักลวก แซ่บๆ พอไหม
เผ็ดเว้ย ลืม
เอาเผ็ด
ใส่พริกหลาย
โอ้ย เพิ่มความตาติ่งโหน่งลงไปอีกพุ่นน่ะ ปื้ย แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอด ปาด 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 แซ่บคัก แซ่บคัก เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ น่าอร่อยจังเลย พี่น้องจ๋า แหม ป่นแซ่บๆ ป่นลาวๆ แซ่บๆ จ้า พุ่นน่ะ ปาด โถ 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 แซ่บหรือยัง
แซ่บ
เด้อ พุ่นน่ะ เชฟ เชฟ กินกับข้าวพอดียายว่า เอ้ย ย่างลิ้นฟ้านำจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ หมากลิ้นฟ้าเอาไปย่างดีๆ สุกๆ แซ่บๆ มันสิออกเป็นหวานๆ ค่ะ ถ้ากินดิบก็สิขม แต่ว่าแล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชอบปิ้งจ้า เสร็จแล้วพร้อมกินแล้วค่ะทุกคน กินข้าวด้วยกันเด้อจ้า